ตอนที่หนึ่งฮยอนชีอู ตั้งสติเข้าไว้แล้วฟังให้ดี ถ้าฉันกลับมาไม่ได้ล่ะก็ นายต้องใช้สิ่งนี้ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นซะ ห้วงเวลาที่บิดเบี้ยว ระดับประเมินไม่ได้จำนวนครั้งที่ใช้ได้หนึ่งทับหนึ่งเอฟเฟกต์ทำให้กระแสเวลาบิดเบี้ยวสามารถย้อนกลับไปยังอดีตจนถึงขีดจำกัดสูงสุดได้ เฮ้ย ของที่บอกว่าจะเก็บไว้ใช้ในตอนสุดท้ายดันเอามาให้ฉันแบบนี้เนี่ยนะ แล้วก็เนไอบาฉันจะยกให้นายเป็นกรณีพิเศษเลย เห็นสองคนนั้นแล้วแอบเข้าขากันได้ดีนี่นะ เอาอะไรมาเข้ากันแล้วเนไอบาก็เป็นผู้สถิตคนแรกของเธอไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องให้ก็ได้หยุดพูดเรื่องนี้เถอะจำไว้ให้ดีถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ช่วยไปหาอาเฮจามาให้ฉันหน่อย ในชาติหน้าฉันจะเลือกให้อาเฮจาเป็นผู้สถิตคนแรกของฉัน แบบนั้นถึงจะสู้ไหว ชาติหน้าเหรอ ถ้าเริ่มเกมโดยถืออาเฮจาไว้ไม่แน่ อาจไปถึงชั้น เก้าสิบ แทนที่จะหยุดที่ชั้น เจ็ดสิบ แบบนี้ก็ได้นะ ต้องระดับนั้นสิถึงจะมีแรงฮึดสู้หน่อย บอกให้เธอหยุดพูดไง นี่เธอวางแผนอะไรไว้กันแน่ อย่ากังวลไปเลย นายเชื่อฉันใช่ไหม ฉันจะกลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอน แล้วเจอกัน เราไม่น่าปล่อยให้เธอจากไปแบบนั้นเลย ฉันควรจะรั้งเธอไว้จนถึงที่สุด เพราะสั่งเสียของเธอฮยอนฮาบินในรอบก่อนมันไม่ได้กลายเป็นความจริงเลย ทางเข้าเกต โอเค งานสุดท้ายของวันนี้แล้ว รีบจัดการแล้วกลับบ้านกันเถอะ แม่สาวนั่นดูยังเด็กอยู่เลย แต่กลับทำงานหนักอยู่คนเดียวซะงั้น ไม่ใช่แค่นี้นะ ได้ข่าวว่าเธอยังทำงานที่โรงงานยาด้วย ขยันอะไรขนาดนี้ ฮาบินทำแบบพอประมาณก็พอ เห็นว่าฉันขยันขนาดนี้แล้วงั้นก็ฝากเพิ่มค่าจ้างให้หน่อยนะคะ ทำงานสองเท่าก็เหนื่อยสองเท่านะเจ้าเด็กนี่ เมื่อห้าปีก่อน จู่ๆก็มีเกตลึกลับจำนวนมากเปิดออกมาพร้อมกับเหล่า monster ในเวลาเดียวกันโลกก็ถือว่าปรากฏสิ่งที่เรียกว่าผู้ปลุกพลังขึ้นมา พวกเขาถูกเรียกว่า hunter และต่อสู้เพื่อปกป้องโลกจาก monster ด้วยเหตุนี้ระบบชนชั้นที่เคยแยกตามอาชีพวุฒิการศึกษาหรือชาติตระกูลก็ค่อยๆเลือนหายไป และโลกก็กลายเป็นสถานที่ที่มีแค่ hunter เท่านั้นที่รุ่งเรือง แต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันหรอก แม้โครงสร้างชนชั้นจะเปลี่ยนเพราะเกตและผู้ปลุกพลัง แต่ว่าช่องว่างระหว่างชนชั้นคนรวยกับคนจนก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ฮาบินดื่มน้ำก่อนสิ ค่ะ คนที่ไม่ถูกปลุกพลังต้องทำงานใช้แรงอย่างการเก็บกวาดเศษซากจากเกต หรือเล่ไปทำงานตามโรงงานผลิต potion เพื่อเลี้ยงชีพ ฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ว่าแต่ฮาบินเมื่อกี้ไม่ได้เห็นข้อความแจ้งเตือนเหรอ อ๋อ น่าจะมัวแต่ยุ่งเลยเผลอมองข้ามไปข้อความอะไรเหรอคะ เขาบอกว่าอีกเดี๋ยว gate กำลังจะปิด และต้องรีบออกจากที่นี่แล้วนะ มันจะบอกการแจ้งเตือนของ dungeon หรือเวลามี gate ปรากฏด้วยนะ ระวังไว้หน่อยล่ะอ่าจริงด้วย ไว้จะตั้งใจดูมากกว่านี้นะคะ แย่ชะมัดคนอื่นเขามองเห็นกันหมด ทำไมมีแค่ฉันที่ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย หน้าต่างสถานะระบบหรือการแจ้งเตือนขั้นพื้นฐานฉันเองก็เป็น player นะทำไมไม่บอกอะไรกันบ้างเลยล่ะ ถ้าเป็น bug ก็ช่วยแก้ทีเถอะเล่นมาห้าปีแล้วนะ ตัวเอกของเรื่องราวที่ไม่ได้ถูกปลุกพลัง แต่แกล้งทำเป็นเห็นระบบ เพราะกลัวจะหางานไม่ได้ ขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะ ฮาบินก็เหนื่อยมากแล้วนะ กลับบ้านดีๆล่ะ เออ คุณลุงคะ คนที่หนูเคยถามถึงวันนี้ยังไม่ได้เจอใช่ไหม หมายถึงพี่ชายเธอน่ะเหรอ ถ้าเห็นจะโทรบอกนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไหนดูสิ พรุ่งนี้ต้องไปโรงงานนี่นา แม้จะไม่ได้ถูกปลุกพลังก็ไม่จำเป็นต้องลำบากทำงานสองงานสามงานหรอก แต่ฉันมีเหตุผลของฉัน เมื่อห้าปีก่อนครอบครัวของเราโดนลูกหลงจากเหตุการณ์กำเนิดเกตจึงทำให้พ่อแม่ของฉันเสียชีวิต ส่วนพี่ชายก็หายสาบสูญ เราเลยต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อหาเงินใช้หนี้บ้านที่ยังเหลืออยู่ แล้วยังต้องซื้อข้อมูลจาก hunter เพื่อหาตัวพี่ชายอีก ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่พอเลยจริงๆ บ้านนี่ก็ใหญ่เปล่าประโยชน์ชะมัด ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห ถ้าขายทิ้งแล้วย้ายไปอยู่ห้องเล็กตั้งแต่แรกป่านนี้คงไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้แล้ว แต่จะให้ทิ้งไปก็ไม่ได้เพราะเผื่อวันหนึ่งพี่จะกลับมาที่นี่นะ นี่แหละนะ ความหวังมันทำให้คนเป็นบ้าได้จริงๆ ไม่รู้เมื่อไหร่จะเลิกทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ได้สักที แม้โลกจะเปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่บ้านหลังนี้กลับไม่เปลี่ยนเลย เหมือนยังมีครอบครัวที่รอต้อนรับเราอยู่เสมอ กลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วเหรอลูกกินข้าวหรือยังฮยอนฮาบินขอบอกไว้ก่อนนะว่าพิซซ่าที่เหลือในตู้เย็นฉันกินหมดแล้ว <laughs> น่าหงุดหงิดเป็นบ้า แต่ตอนนี้กลับคิดถึง อ้าวมาแล้วเหรอ ไปวิ่งวุ่นอยู่ที่ไหนมาอีกล่ะ ขอบอกไว้ก่อนนะว่าระหว่างรอฉันหิวก็เลยกินพิซซ่าที่เหลืออยู่ในตู้เย็นหมดแล้ว ไม่มีอะไรให้ดูเลยหรือไง คิดถึงเกินไปจนเห็นภาพหลอนเหรอ หลอนอะไรพูดอะไรของเธอ ไม่ใช่ภาพหลอนเหรอ ก็ไม่นะ นายคือฮยอนชีอูจริงๆเหรอ ช่างเป็นการกลับบ้านที่อบอุ่นจริงๆ น้องสาวที่รักออกมาต้อนรับอย่างอบอุ่นขนาดนี้เลย แล้วนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็นี่มันบ้านฉัน ฉันจะอยู่ที่นี่แล้วมันแปลกตรงไหน ที่ผ่านมานายไปอยู่ไหนทำอะไรมาทำไมไม่ติดต่อกลับมาเลยแย่งพิซซ่ากินแท้ๆยังทำเท่อีก จะตกใจก็ไม่แปลก ก็นายเล่นหายตัวไปไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แค่ปีเดียว แต่ตั้งห้าปีเลยนะ เดี๋ยวนะนี่มันอะไร หืม อะไรเหรอ แม้ฉันจะเป็นแค่ลูกจ้างแบกของแต่ห้าปีที่ผ่านมาก็ลุย dungeon ผ่านนรกมาทุกแบบแล้วนะ เพราะฉันไม่มีหน้าต่างสถานะเลยต้องสังเกตคนอื่นแบบละเอียดกว่าคนทั่วไป แค่ดูก็รู้แล้วว่าไอ้นี่มันราคาโคตรแพง ถึงจะทำเป็นใส่ชุดธรรมดาธรรมดาแต่หลอกสายตาฉันไม่ได้หรอกนะ ดูสิ รายละเอียดพวกนี้ แม้แต่ป้ายราเบลที่ซ่อนอยู่ก็ยังมี ชุด casual ลายพิเศษจากเอลเลเมส hunter ระดับ เอส เอส สายออกแบบ ระรู้ได้ยังไงเนี่ย ของจริงแน่นอนฮยอนชีอู นี่นาย เป็นผู้ปลุกพลังเหรอ หา ที่ผ่านมานี่นายทำงานเป็น hunter งั้นเหรอ แต่ตอนนี้เรื่องนั้นมันไม่ใช่ประเด็นสักหน่อย ไม่แม้แต่จะบอกฉันสักคำ ฉันถึงกับแจ้งความคนหายเพราะติดต่อนายไม่ได้เลยนะ อ๋อ ฉันยกเลิกการแจ้งความนั้นไปนานแล้วล่ะ นี่บ้าไปแล้วจริงๆใช่ไหม แล้ว แล้วทำไมตลอดเวลาที่ผ่านมานายไม่โผล่หัวมาเลยล่ะ ฉันรู้ไหมว่าฉันตลอดเวลาที่ผ่านมาฉัน นี่ร้องไห้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย ฉันเป็นห่วงเธอจะตาย รู้ไหมที่ผ่านมาฉันลำบากมากขนาดไหน ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ติดต่อกลับมาบ้างสิ ฉันต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อตามหานายเชียวนะ แถมยังต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนเพื่อใช้หนี้บ้านอีก บะบ้านเรามีหนี้ด้วยเหรอไม่เห็นรู้เลย นายเคยสนใจชีวิตฉันบ้างไหมเนี่ยฉฉันมีเหตุผลที่พูดไม่ได้นะ เหตุผลบ้าอะไรล่ะ เดเดี๋ยวก่อน ขอเวลาแค่ห้าวิไม่สิสิบวิพอ คุณได้รับเงินจากฮยอนชีอู เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที เงิน สิบ ล้านวอนเข้าบัญชีแล้ว แค่นี้น่าจะพอจ่ายหนี้ทั้งหมดได้ใช่ไหม คนเราก็ต้องมีเรื่องที่พูดไม่ได้บ้างล่ะนะ พี่ของฉันลำบากมาเยอะจริงๆ เก่งมากเลย แค่กลับมาอย่างปลอดภัยก็ดีแค่ไหนแล้วเนาะ อ่ะ อืม ใช่ แล้วเรื่องภาษีหรือปัญหาอื่นๆล่ะ เงินนี่สะอาดจริงใช่ไหม สะอาดสิเฮ้ย รู้งี้โอนให้ตั้งแต่แรกแล้ว งั้นตอนนี้ก็บอกมาได้แล้ว ที่ผ่านมาไปอยู่ที่ไหน เป็น hunter ระดับไหนสังกัดอะไร เออ คือว่า ถ้าฉันพูดไปเธออาจจะต้องคืนเงินทั้งหมดเลยก็ได้นะ จริงๆก็ไม่ได้อยากรู้มากเท่าไหร่หรอก เนาะ แล้วก็นี่ฉันไปหาของที่เธอเคยบอกให้ฉันเอามาให้เรียบร้อยแล้ว วางไว้ในห้องแล้วนะ ลองไปดูทีหลังละกัน ฉันเคยขออะไรแบบนั้นด้วยเหรอ ใช่ เคยพูดแบบนั้นด้วยเหรอ เพราะครั้งสุดท้ายที่เจอกันคือห้าปีก่อน จะลืมไปบ้างก็ไม่แปลกหรอมั้ง แปลกแฮะ คนอย่างฮยอนชีอูจะซื้อของมาให้เราเนี่ยนะ คิดยังไงก็แปลก เอาน่าถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดแล้วกัน ฉันอุตส่าห์หามาให้ อย่าคิดเอาไปขายเชียวล่ะ แล้วนี่จะไปไหน ก็ต้องทำงานสิ แล้วเจอกันอีกทีนะ อะไรนะ จะกลับมาอีกแน่ใช่ไหม เฮ้ยฮยอนชีอู เดี๋ยวสิ แล้วจะติดต่อไปนะ เฮ้ย หมอนั่นต้องปิดบังอะไรอยู่แน่ๆ น่าสงสัยสุดๆ โอ้ นี่สินะ รู้สึกว่าถ้าเปิดเจ้านี่ออกมาต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นยังไงก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่แค่ยืนอยู่ใกล้ๆยังรู้สึกขนลุกเลย กลิ่นอายแบบนี้คงจะเป็นไอเทมสินะ ถ้าเป็นคนอื่นคงจะเห็นหน้าต่างแจ้งเตือนกันไปแล้ว ไม่หรอกนะ นี่เป็นของที่พี่ชายให้มาเชียวนะ จะให้ของอันตรายมาได้ยังไงกัน ตอนที่สองก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเราเคยขออะไรแบบนั้นไปจริงหรือเปล่าแต่ในเมื่อบอกว่าเคยล่ะก็คงไม่เอาของอันตรายมาให้หรอกมั้ง คำเตือนสิทธิ์ในการเข้าถึงเกิดข้อผิดพลาดร้ายแรงผิดพลาดไม่ใช่ผู้เข้าใช้ที่ถูกต้องผู้เข้าใช้ต้องห้ามไม่สามารถตรวจสอบระดับได้ข้อจำกัดในการใช้งานล้มเหลว อ่าเปิดได้แล้วแฮะคุณได้รับอนุญาตให้เข้าถึงผนึกกำลังถูกปลด เกิดข้อผิดพลาดจำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อระบบเกิดข้อผิดพลาด ขอมอบหน้าต่างระบบพิเศษให้แก่ฮยอนฮาบิน อะอะไรกันเนี่ย เชื่อมต่อสำเร็จกลุ่มดาวต้องห้ามดาบชิงอำนาจอาเฮจาคุณจะยอมรับกลุ่มดาวต้องห้ามนี้หรือไม่ นี่มันหน้าต่างสถานะ นี่มันเรื่องอะไรกันถ้าตามที่ระบบแจ้งมานี่คงจะเป็นดาบชิงอำนาจอาเฮจาสินะฮยอนชีอูไอ้บ้านี่หลอกฉันงั้นเหรอฉันไปขอเอาของแบบนี้มาให้ตอนไหนกันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร แค่ดูเว็บเดียวก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ของธรรมดาแน่ๆแค่ได้เห็นหน้าต่างแจ้งเตือนก็น่าตกใจพอแล้วแต่ไอ้เรื่องกลุ่มดาวนี้น่าตกใจกว่าอีกนะเนี่ย กลุ่มดาวมีเพียงผู้ปลุกพลังส่วนน้อยเท่านั้นที่จะได้รับมีหลากหลายรูปแบบเช่นวิญญาณเทพเจ้าดวงดาวหรือวีรบุรุษ ผู้ปลุกพลังที่มีกลุ่มดาวจะสามารถบรรลุเป้าหมายหรือสร้างชื่อเสียงได้ยิ่งใหญ่กว่าผู้ปลุกพลังทั่วไปผู้ปลุกพลังชาวเกาหลีที่มีกลุ่มดาวในครอบครอง หนึ่ง พีเดส สอง แชจีเซ พีเดสนี่ใครกันนะ เป็นผู้ปลุกพลังจากเกาหลีเหรอคือผู้ครองอันดับหนึ่งของ rank hunter โลกและเป็นเจ้าของเนไอบาไอเทมระดับศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก พีเดสไม่เคยถอดหน้ากากในที่สาธารณะจึงไม่มีใครรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเขา เพราะงั้นที่ได้ยินมาจึงมีแต่ข่าวลือของเขาเท่านั้น เออไม่รู้แหละนี่คงเป็นของที่ฮยอนชีอูลืมไว้แง่แง่ฉันไปขอให้เอาของแบบนี้มาให้ตอนไหนกันสงสัยต้องเอาไปคืนแล้ว คุณได้รับไอเทมแล้วฮะคุณได้ครอบครองกลุ่มดาวต้องห้ามดาบชิงอำนาจอาเฮจาตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้อมูลผู้ใช้กำลังอัปเดตกำลังลงทะเบียนผู้ปลุกพลังคนใหม่ เดี๋ยวนะแค่แต่แค่นี้ก็ถือว่าครอบครองแล้วเหรอ คำเตือนผู้ใช้นี้ไม่ใช่ player บล็อกผู้ใช้งานห้ามเข้าใช้ฮะ ว้าอะไรของมันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเออเออรู้แล้วรู้แล้วใจเย็นๆหน่อยได้ไหม ก็จะทำลายบ้านเลยหรือไงนี่ยังใช้ไม่หมดเลยนะโว้ยไอ้บ้าเอ้ยกำลังประเมินระดับอันดับหนึ่งไม่เหมาะสมอันดับร่วมไม่เหมาะสม กำลังประเมินแรง เอส เอส ไม่เหมาะสม เอส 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 ไม่เหมาะสมกำลังประเมินค่าสถานะไม่เหมาะสม สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้าผิดพลาด ประมวลเสร็จสิ้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผู้ดูแลระบบจะถือว่าคุณเป็นศัตรูเดเดี๋ยวนี่มันยกเลิกไม่ได้เหรอ ยินดีต้อนรับครับท่านพีเดสเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ hunter อันดับหนึ่งของโลกให้เกียรติมาเยือนถึงที่ โรงแรมของเราพร้อมให้บริการระดับสูงสุด ถึงกับทำวิดีโอต้อนรับเลยเหรอเขินชะมัด เฮ้ยเหนื่อยเป็นบ้า จู่ๆก็เรียกประชุมถึงนิวยอร์กเนี่ยนะ นึกว่าจะต้องตายเพราะร้อนซะแล้ว แล้วใครใช้ให้ใส่หน้ากากล่ะ คิดว่าใส่แล้วจะดูเท่ขึ้นหรือไง ฮึ คทาแห่งสติปัญญาเนไอบา หนึ่งในกลุ่มดาวทั้งเจ็ดที่แข็งแกร่งที่สุดกลุ่มดาวระดับศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก ของที่ฮยอนฮาบินทิ้งเอาไว้ให้เราในตอนนั้น มองอะไรยะ ถ้าไม่ใช่เพราะของนั่นฉันคงโยนทิ้งไปนานแล้วฮยอนชีอูตั้งสติเข้าไว้แล้วฟังให้ดีจำไว้ให้ดีถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ช่วยไปหาอาเฮจามาให้ฉันหน่อย ความทรงจำที่ไม่อยากนึกถึงจำไว้ให้ดีถ้าย้อนเวลากลับไปได้ช่วยไปหาอาเฮจามาให้ฉันด้วย ถ้ารู้ว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายคงบอกลาให้ดีกว่านี้ไปแล้ว ไม่สิเราไม่ควรปล่อยให้เธอไปด้วยซ้ำควรจะรั้งเธอไว้ให้ถึงที่สุด น้องสาวในชาติก่อนของฉันฮยอนฮาบิน ฮาบินดูโกรธมากเลยนะก็แน่ละก็ฉันเล่นหายตัวไปตั้งห้าปีโดยไม่ส่งข่าวคงเป็นห่วงมากเลยละ ใครจะไปรู้หรอว่าการหาอาเฮจาจะใช้เวลานานขนาดนี้ แถมจะเปลี่ยนทุกอย่างในอนาคตเองก็อันตรายด้วยจะให้ทำยังไงได้ล่ะ ยังต้องคอยรับมือกับพวกที่คอยขัดขวางเป็นฝูงอีก ก่อนจะตั้งหลักได้การไม่ติดต่อกันและใช้ตัวตนใหม่อาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทั้งคู่ก็ได้ แต่ถ้าบอกไปฮาบินคงไม่โกรธขนาดนี้หรอกนั่นสินะห้าปีก่อน ย้อนกลับมายังอดีตจริงๆด้วยใช้ได้แค่ครั้งเดียวจริงๆแฮะใช้เสร็จก็หายไปเลยถ้าเป็นพื้นที่อพยพชั่วคราวแปลว่าเกตที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานสินะฮยอนชีอูฮยอนฮาบินยังมีชีวิตอยู่ต้องรีบไปบอกฮยอนฮาบินว่าเราย้อนกลับมาแล้วคำพูดจะส่งผลร้ายแรงต่อเสถียรภาพของระบบหากถ่ายทอดออกไประบบจะถือว่าคุณเป็นศัตรู อึก งั้นถ้าแค่บอกว่าจะไปหาอาเฮจาให้ให้รอหน่อยแล้วกันคำเตือนคำพูดนี้อาจจะทำให้คุณถูกระบบจัดให้เป็นศัตรูโดยทันที อะเด๋ จบฉากความทรงจำทำไมตอนพูดกับเนไอบาไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเพราะเนไอบาเป็นกลุ่มดาวแบบผูกสัญญาและแชร์ความทรงจำกับเราได้เลยไม่เป็นไรน่ะหรอตกลงเกณฑ์มันคืออะไรกันแน่ แต่ก็นะฉันส่งต่อภารกิจไปแล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับฮาบินแล้วล่ะ ว่าแต่ฮยอนฮาบินเคยพูดว่าถ้าเริ่มด้วยอาเฮจาจะอยู่อันดับหนึ่งอะไรทำนองนั้นใช่ไหมนะ มุกหรือเปล่าหนึ่งเนี้ยนะ จะไปมีอันดับติดลบในแรงได้ยังไงค่าสถานะชื่อฮยอนฮาบินอาชีพผู้พิทักษ์มายากลุ่มดาว อาเฮจาแรง X ขั้นสุดท้ายอันดับหนึ่งไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ยของจริงแน่นอนเว้อตกใจหมดก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยข้าดาบพูดได้ด้วยเหรอเนี่ยนึกว่าต้องถูกผนึกไปตลอดซะแล้วฮึ โทษทีนะแต่ฉันอยากยกเลิกน่ะเพราะงั้นก็ลาก่อน เดี๋ยวก่อน จะยกเลิกไม่ได้นะห้ามผนึกกลับเด็ดขาดผนึกมันแตกไปแล้วเพราะงั้นข้าจะกลับไปไหนไม่ได้แล้ว แต่ฉันอยากยกเลิกนี่นะ ข้าติดสถานะเป็นกลุ่มดาวของเจ้าไปแล้วจะมายกเลิกเอาตอนนี้ไม่ได้นะ ว่าไงนะ ตั้งแต่สัญญาครั้งที่สองเป็นต้นไปความสัมพันธ์จะไม่สามารถพัฒนาเหนือกว่าผู้ช่วยทางอ้อมหรือพันธมิตรทางอ้อมได้ เพราะงั้นก้าวแรกของการเลือกกลุ่มดาวต้องคิดให้ดีเสียก่อน โอ้ยถามจริงเหอะ นี่เจ้ารังเกียจข้าขนาดนั้นเลยเหรอจะให้พูดเองมันก็เขินอยู่หรอกแต่ข้าน่ะเป็นกลุ่มดาวที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้เลยนะ พูดอะไรของนายตอนนี้ฉันดูหน้าต่างสถานะได้แล้วนะ แสดงหน้าต่างสถานะตรวจสอบข้อมูลกลุ่มดาว พูดจริงเฟย กลุ่มดาวลำดับที่หนึ่งอาเฮจาเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพสงครามที่แข็งแกร่งมากที่สุดในยุคแห่งการล่มสลายมีนามว่าออไรเดน แม้จะเป็นหัวหน้าของเจ็ดกลุ่มดาวศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะการก่อกบฏจึงถูกถอดถอนทุกตำแหน่งและถูกผนึกไว้ ออไรเดนคำนี้เคยได้ยินอยู่นะเป็นชื่อที่มักใช้กับไอเทมระดับตำนานขึ้นไป นี่เป็นถึงหัวหน้ากลุ่มดาวศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดเลยเหรอหรือว่าเจ้านี่เป็นระดับศักดิ์สิทธิ์ด้วย แต่ถ้ามาคิดดีๆแบบนี้กลุ่มดาวในระบบทั้งหมดก็เท่ากับเป็นศัตรูของนายไม่ใช่เหรอ นะนั่นมันก็ก็เพราะข้าทรยศผู้ดูแลระบบเพื่อหยุดยั้งการล่มสลายของโลกนะสิ ทั้งหมดนี่แลกมากับความพยายามที่จะหยุดยั้งผู้ดูแลระบบไง ต้องรีบลงมือแล้วนะโลกนี้กำลังจะถึงจุดจบอีกเช่นกัน ถ้าหยุดผู้ดูแลระบบไม่ได้โลกนี้ก็จะพินาศแล้วนะ เฮ้ยชีวิตนายนี่ก็น่าสงสารดีนะถ้าเป็นอย่างที่บอกจริงๆก็คือถึงจะแข็งแกร่งที่สุดในโลกแต่ก็โดนตัดขาดจากสังคมใช่ไหม ตัดขาดอืมงั้นก็สมมุติว่าที่นายพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องจริงถ้าหยุดผู้ดูแลระบบไม่ได้โลกจะล่มสลายไอการได้พลังมามันก็ดีอยู่หรอกแต่แค่แสดงพลังออกมาทั้งระบบและกลุ่มดาวทั้งหมดก็จะกลายเป็นศัตรูกับฉันทันทีไม่ใช่หรือไง อุ๊กอันนั้นก็ แล้วจะให้ฉันฝ่าอุปสรรคทั้งหมดไปหยุดวันสิ้นโลกนั่นเหรอไหนจะบทลงโทษไหนจะศัตรูแล้วยังอันตรายอีกเนี่ยนะ ให้ทำเพื่อ งั้นโลกนี้จะถึงจุดจบเมื่อไหร่ล่ะ อืมโลกของข้าใช้เวลาประมาณสามสิบปีหลังจากเริ่มมีสัญญาณล่มสลาย งั้นโลกเราก็คงประมาณนั้นแหละมั้งตอนนี้ผ่านมาห้าปีตั้งแต่มีเกตงั้นก็เหลืออีกสักยี่สิบห้าปีสินะ ใช่น่าจะประมาณนั้นอาจจะยาวกว่านี้นิดหน่อยก็ได้ เยี่ยมเลย โอ้เจ้าตัดสินใจได้แล้วใช่ไหม งั้นจากนี้ไปฉันจะใช้เวลายี่สิบห้าปีให้ happy เลย โอ้ ฮะ เริ่มจากทำทุกอย่างที่อยากทำใช้ชีวิตให้แบบไม่มีอะไรติดค้างคาใจ เดเดี๋ยวจะปล่อยให้พลังอันมหาศาลนี้ให้เน่าทิ้งไปเฉยๆหรือไง ก็ฉันไม่ได้เน่าไปด้วยนี่นา พูดบ้าอะไรเนี่ย งงั้นอยากลองขึ้นไปเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกดูไหม อืมก็เคยอยากเป็นผู้ปลุกพลังอยู่หรอกนะเพื่อจะได้ตามหาครอบครัว วันนี้จู่ๆครอบครัวก็โผล่มาเองแล้วนี่ ไม่มีความทะเยอทะยานอย่างอื่นเลยเหรอเงินไงเงิน เงินก็ชอบอยู่หรอกนะแต่วันนี้ดันได้มาตั้งหมื่นล้านแล้วอ่ะ <laughs> ได้เวลาสนุกกับชีวิตไปอีก ยี่สิบห้า ปีแล้วสินะ ขอบใจมากที่มาบอกนะจ๊ะ เจ้าอาจุย เอ๊ะ อะไรนะ อาเจ จา อาจุมจ๋า ไม่ ข้าจะทำยังไงกับเธอดีล่ะเนี่ย ตอนที่สามใช่ เหตุเกิดจากวันนั้น เป็นวันที่โรงเรียนที่เงียบสงบจนน่าเบื่อราบเรียบเกินกว่าจะเรียกว่าปกติ อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตฉันบ้างจัง จะเป็นโลกแฟนตาซีในเกมหรือมีเกตเกิดขึ้นแล้วได้เป็น hunter อะไรงี้ก็ได้ แทซอนายไม่เบื่อการ์ตูนพล็อตเดิมๆบ้างเหรอ หืม ก็แค่คิดว่าถ้าได้ใช้ชีวิตแบบนั้นบ้างคงจะสนุกน่าดูเลยนะสิ ไม่คิดงั้นเหรอ ตอนนั้นเราตอบเขาไปว่าอะไรนะ ชีวิตแบบนั้นน่ะเหรอ นั่นมันอะไรนะ เฮ้ยทำไมจู่ๆท้องฟ้าเป็นแบบนั้นล่ะ นั่นมัน หลุมเหรอ อ้า มะไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนั่น monster นี่ อ้า บ้าไปแล้ว เฮ้ยคังเทซอนายเห็นนั่นไหมฮาบิน นี่มันหน้าต่างสถานะนี่ ฮะ คำอธิษฐานของฉัน เป็นจริงแล้ว คุณฮยอนฮาบิน เราเสียใจที่ต้องแจ้งกระทันหันแบบนี้ แต่คุณพ่อคุณแม่ของคุณฮาบินถูกลูกหลงจากเหตุการณ์เกต แม้ตอนที่โชคชะตาเล่นตลกครอบครัวของฉันถูกพรากไปหมดเหลือเพียงแค่ฉันคนเดียว ฉันพยายามทุกอย่างเพื่อที่จะได้เป็น hunter อย่างคนอื่น หน้าต่างสถานะ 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 quest ตะโกนออกไปเหมือนคนเสียสติแต่ก็ไม่มีอะไรตอบกลับมาเลยสักอย่าง ทำไมถึงเกิดแค่กับเราด้วยนะ และสิ่งที่ฉันต้องเผชิญหลังจากละทิ้งทุกอย่างและตื่นมาจากความฝัน คือหนี้สินของบ้านความโดดเดี่ยวที่ต้องแบกรับเพียงลำพัง และแรงกดดันที่ต้องเอาชีวิตให้รอดให้ได้ในแต่ละวัน นี่คือโลกแห่งความจริงอันแสนโหดร้ายที่ฉันต้องพบเจอ งั้นก็ต้องยอมรับมันให้ได้สิ หืม ตื่นแล้วเหรอ ใครใช้ให้นายมาแอบส่องเรื่องส่วนตัวของคนอื่นเหรอ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะแอบดูนะ โดยปกติแล้วกลุ่มดาวแรกจะสามารถแชร์ความทรงจำกันได้ต่างหากเดเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวพื้นมัน เยนี่ตัวจิ๋วแต่พลังแจ๋วเหลือเกิน ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าพื้นมันจะพัง ที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ไม่ใช่ความผิดของข้านะมนุษย์ ก็เพราะว่านายนั่นแหละที่ทำให้ฉันปลุกพลังจนคุมไม่อยู่นะ แย่แล้วจะซ่อมยังไงดีล่ะเนี่ย ไม่สิ ก่อนอื่นต้องจัดการเรื่องนี้ก่อน เฮ้อ วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน รีบไปนอนเถอะ เป็นถึงประธานเอสเพสแต่ก็ยุ่งแม้แต่ตอนอยู่บ้านสินะ นี่นายชอบใช้ชีวิตแบบสองหน้าใช่ไหม พูดอะไรของเธอ เวลาพักก็เอาแต่นอนแผ่ดูทีวีอย่างขี้เกียจแท้ๆ แค่คิดว่านายเป็นคนที่ต้องคอยดูแลงานน่าเบื่ออย่างประเด็นระดับโลกเกี่ยวกับ hunter หรือควบคุมสมาคม hunter ของแต่ละประเทศก็ไม่อยากจะเชื่อแล้ว แถมยังต้องนั่งทำงานยันดึกเพราะเรื่องพวกนั้นอีก ถ้าฮยอนฮาบินก้าวออกมาเมื่อไหร่ ฉันก็จะถอยลงทันที ใจจริงก็ไม่อยากทำนักหรอก ถึงจะพูดงั้นงี้ แต่ตอนก่อตั้งเอสเพสนายก็เป็นตัวตั้งตัวตีแล้วตอนนี้ยังเป็นประธานอีก จำเป็นต้องทุ่มเทขนาดนั้นเลยเหรอ คิดยังไงก็ดูเหมือนจะสนุกกับมันอยู่นะ พูดจริงเฟย น้องสาวตัวป่วน เฮ้ย เฮ้ย บอกว่าจะตอบข้อความไม่ใช่เหรอ ดาบที่นายทิ้งไว้เนี่ยมันอะไรกันแน่ มันเอาแต่พูดเรื่องวันสิ้นโลกอยู่นั่นแหละ หรือว่าดาบนี่มันเบียวกู้โลก ของขวัญบ้าอะไรใครจะไปอยากได้ของแบบนี้ รีบๆคลานออกมาเก็บมันกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เอ๋นี่มัน นี่มันกำลังดำเนินเรื่องไปทางไหนกันแน่ ในเมื่อบอกว่าเป็นดาบพูดได้ก็แสดงว่าผนึกของอาเฮจาถูกปลดไปแล้ว แถมทำสัญญาแล้วด้วยสินะ และปัญหาคืออะไรกันแน่ รอบที่แล้วก็ดูเข้าขากับอาเฮจาดีออกไม่ใช่เหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ดูท่าคงต้องกลับบ้านไปดูสักรอบแล้วล่ะ ถ้าเธอปลุกพลังแล้วล่ะก็ฉันคงไม่มีทางสู้ไหวแน่ๆ ถ้าความทรงจำของเจ้าถูกต้องล่ะก็ การที่เจ้าถูกระบบเป็นศัตรูก็ไม่ใช่ความผิดของข้านะ ในเมื่อคนทั้งโลกเชื่อมต่อกับหน้าต่างระบบได้หมด แต่เจ้ากลับไม่ได้อยู่คนเดียว นั่นก็แปลว่าเจ้าเป็นข้อผิดพลาดตั้งแต่ต้นแล้วไงล่ะ ก็แค่ตกเป็นเป้าของผู้ดูแลระบบเท่านั้นเอง พลังของเจ้าก็ผิดปกติ แม้ข้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่อาจมีพลังขนาดนั้นได้ ดูท่าจะเป็นบั๊กของเกมแน่ๆ คนเขาพูดก็ฟังกันบ้างสิเฮ้ย แต่นายไม่ใช่คนสักหน่อยนี่ หัวหน้าคะพรุ่งนี้หนูไม่ไปทำงานแล้ว จะลาเหรอ แล้วจะลาถึงเมื่อไหร่ล่ะ ถาวรเลยค่ะ เรียบร้อยแจ้งลาออกเรียบร้อยแล้วเออมีความสุขจังต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขสุดๆก่อนวันสิ้นโลกสิ เดี๋ยวสิฟังที่ข้าพูดบ้างหรือเปล่า อยากจ่ายค่าแพลตฟอร์มดูซีรีส์มานานแล้ว แต่ก็ต้องอดไว้เพราะประหยัด ขนาดแค่หมื่นวอนต่อเดือนยังรู้สึกว่าแพงมากเลย ว่าแต่มีอะไรน่าเติมอีกไหมนะ เติมเงินไปอ่านเว็บตูนดีกว่า ไม่รู้หรอกนะว่าคืออะไร แต่นี่เจ้าวางแผนจะเที่ยวเล่นสบายใจในขณะที่โลกกำลังตกอยู่ในอันตรายเนี่ยนะ เฮ้ย เจ้าจะจะฟังให้ดีๆนะ หลังได้เงินฉันก็เอาไปเคลียร์หนี้แล้วก็ลองไปคำนวณที่เหลือดู เอามาหารเฉลี่ย ยี่สิบห้า ปี ทั้งค่าครองชีพค่าเที่ยวค่าฟุ่มเฟือยก็เหลือเหลือเฟือเลยนะ สรุปคือจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแค่ไหนตังก็ไม่หมด สมัยก่อนไม่มีตังอ่านตอนล่วงหน้า พอเพื่อนคุยกันทีไรก็ต้องแกล้งทำเป็นเออไปด้วย ตอนนี้แหละคือช่วงเวลาแห่งการชำระแค้น ถึงจะช้าไปหน่อยแต่คราวนี้แหละจะอ่านรวดเดียวให้หมดเลย เฮ้ย ตอนนี้มันใช่เวลามาอ่านการ์ตูนที่ไหนล่ะ กลับมาแล้วฮยอนชีอู โอ้ฮยอนชีอู ชื่อของชายที่มอบข้าให้กับเจ้าใช่ไหม ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่เขาต้องมาช่วยข้าแน่ๆ โนจ้า เพราะฉันเองก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน โดนเล่นงานในพริบตาเดียว เอาล่ะ ไหนลองบอกมาซิว่าของขวัญนี่มันอะไรกันแน่ ฉันเองก็อยากจะพูดเหมือนกันนั่นแหละ ต้องหาทางเอาตัวรอดซะแล้ว ฮาบิน ถึงพูดจาไม่สุภาพกับพี่แบบนี้ อยากตายหรือไง ขอโทษก็ได้ แต่ช่วยปล่อยก่อน แล้วค่อยคุยกันได้ไหม นี่มันของบริษัทหรือหน่วยงานอะไรของนายหรือเปล่า หยิบผิดมาหรือไง ไม่เกี่ยวอะไรกับงานฉันสักหน่อย ก็เธอขอของเธอเองไม่ใช่เหรอ ของส่งมาถึงบ้านในชื่อเธอนั่นแหละ ยังเขียนไว้เลยว่าให้ฉันเอาไปให้ ตอนแรกก็ลืมไปแล้ว พอจำได้เลยเอามาให้นะ ตอนนั้นจะคิดว่านายหายตัวไปแล้ว จะไปส่งพัสดุให้นายได้ยังไง โดนจับได้แล้วสินะ งั้นคงต้องใช้มาตรการสุดท้ายซะแล้ว เฮ้ยจริงด้วย แล้วไงฉันถึงได้พัสดุมาล่ะเนี่ย แค่นั้นก็ไม่คิดเหรอ แล้วมันมาจากไหนเนี่ย มาได้ยังไง กระดาษห่อของก็ทิ้งไปนานแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ แล้วไหนบอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดไง ก็แค่อยากตัดบทแล้วจบเรื่องนะ ที่บอกมาว่าไปหามาอย่างยากลำบากล่ะ ก็ทำเป็นเบ่งไปงั้น โว้ยยิ่งพูดแบบนี้ยิ่งน่าหงุดหงิด เพราะมันฟังดูจริงนี่สิ เป็นไงเนียนละสิ นี่แหละคือทักษะที่ฉันได้มาจากการใช้ชีวิตรอบสอง ผ่านความตายมาอย่างโชคโชน ไอ้น้องสาวผู้โง่เขลา และมันมีปัญหาอะไร ดาบนั่นคืออะไร หาอย่าบอกนะว่าไม่รู้จริงๆ ถ้าฮยอนชีอูยังไม่รู้ แบบนี้ฉันต้องเล่ายังไงดี โลกนี้กำลังจะล่มสลายไงล่ะ ช่วยด้วยฮยอนซีอู แล้วจะประกาศเรื่องนี้ให้คนทั้งโลกรู้ทำไมเล่า มนุษยชาติควรรับรู้ เรื่องแบบนั้นฉันไม่รู้ซะดีกว่า ต่อไปนี้หัดระวังคำพูดหน่อย ถ้าเอาไปพูดต่อหน้าคนอื่นอีก ฉันจะจับนายไปผนึกในที่ที่ไม่มีใครหาเจอเลย เฮ้อ แล้วถ้าเกิดไปพูดผิดที่ผิดทางแล้วฉันโดนฆ่าตายขึ้นมาจะทำยังไง ยังไม่รู้เลยไม่ใช่เหรอว่าใครเป็นมิตรหรือศัตรู ขอโทษครับ ต่อไปนี้ต้องคิดก่อนทำ มีแค่พลังอย่างเดียวไม่พอหรอกนะ นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้นายล้มเหลวในโลกก่อนไม่ใช่หรือไง จะจริงเหรอ เข้าขากันเฉยเลยแฮะ